วาส คนที่บวช เป็นฤาษีนะ บำเพ็ญตบะ ฌานสมาบัติ ได้ปีติ สมาธิธรรม ได้ อนิกสมาธิ อุปจาระอัปปนา ไปจนถึง เข้าถึงฌาน สมาบัติ ได้อภิญญา ได้วิชา อภิญญาหก ตอนนี้ <coughs> แล้วก็พราหมณ์ผู้ พราหมณ์ คนที่ เป็นฤาษี ได้ฌานสมาบัติ คนที่สึกออกไป ไปมีครอบครัว ได้ไปสร้างครอบครัว ตามยถากรรม แล้วก็ได้บุตร แล้วก็ได้ มีบุตรคนหนึ่ง แล้วก็เอามาไหว้ พราหมณ์ผู้ เป็นฤาษี และท่านได้ ได้เกิดญาณเป็นพิเศษ เรียกว่าจุตูปาตญาณ ได้ เห็น จุตูปาตญาณนี่ มันมีอภิญญาหก คือจุตูปาตญาณอยู่ในอภิญญาหก แล้วก็ได้ รู้ว่าจุติ และบังเกิดขึ้นของ จิตของมนุษย์นี่บังเกิดขึ้น แล้วก็ ว่าคนใดที่ จะเสี่ยงอายุเมื่อใด อันนี้ญาณอันนี้มันมีอยู่ ผู้บำเพ็ญสมถะก่อน จึงจะบังเกิด แล้วก็ฌาน พราหมณ์ผู้เป็น ผู้ไม่สึกเป็นฤาษี ได้ฌาน แล้วก็เอาลูกมาไหว้ ตามปกติผู้ที่ไหว้กับบุคคลผู้มีอายุตั้งแต่ไหนจะได้มา แต่ไม่รู้จักความหมาย ก็มาไหว้ โอ้ พอไหว้แล้วก็ เขาได้ญาณ เห็นว่าโอ้ ลูกของพราหมณ์นี่จะหมดไป สิ้นไป ภายใน7 วัน ก็เลย ไม่ไหว้ตอบ วันทะกัว ปริวันทนังนะ ผู้ ไหว้ก็ต้องไหว้ตอบ ก็ การไหว้ ตอบไม่มีประโยชน์อะไร พราหมณ์ก็ไม่ไหว้ แต่ ผิดธรรมเนียม พราหมณ์ผู้เป็น ฆราวาสที่สุด มาต่อว่า และถาม ว่าทำไมท่านจึงไม่ไหว้เขา ไม่ไหว้ แต่ปกตินั้น มันต้องไหว้กันนอกจากพระพุทธเจ้าไม่ไหว้ใคร โอ้ถ้าหากว่าคน อย่างว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไหว้คน หัวคนเนี่ยแตกทุบเลย เพราะฉะนั้นพระองค์จึงไม่ไหว้ พราหมณ์ เนรัญชราพราหมณ์ ไปถามพระพุทธเจ้าทำไมท่านไม่ไหว้ คนอื่น พระพุทธองค์ไม่ ถ้าเขาไหว้ใคร นอกจากพระธรรมเนี่ย พระพุทธองค์